สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา 8 นาฬิกา 57 นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์อุปบัตินโลกี ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม และหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 5 มกราคม ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2555 ในการนี้ทรงบรรยายถึงภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพ ในระหว่างที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น อาทิ ภาพของสรรพสิ่งต่างๆ ในโลกกว้าง วิถีชีวิตของผู้คนต่างวัฒนธรรม หลายชาติหลากภาษา และภาพจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปลายปี 2554 โดยได้ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และทอดพระเนตรสภาพพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย ทั้งนี้ทรงอธิบายถึงแนวคิดการถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น พร้อมทั้งทรงยกตัวอย่างที่ให้ข้อคิดสอนใจและเข้าใจได้ง่าย สำหรับนิทรรศการดังกล่าวได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์จำนวน 150 ภาพมาจัดแสดง ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพ